ได้ทำกิจกรรมนะหนึ่งวันเต็มนะครับนะบวกกับเมื่อวานอีกหนึ่งวันกลายเป็นสองวันนะครับ ก็นะครับนะปีหน้านะครับจะจัดให้มีกิจกรรมหลากหลายมากกว่านี้นะครับแต่อย่างน้อยวันนี้เราได้ตีป้อมกันนะครับป้อมแตกหมดเลยดูนะครับ นะครับอ่า เนาะสงกรานต์นี้เราอาจจะไปสร้างนะครับนะยิงลูกจรวดใส่เขาก็ได้นะครับนะ ตรงตรง ตรงเลิก นะครับในมือเอาธงนะครับ นะเขียวธงมือคืนนะครับไม่ต้องรื้อเต็นท์นะครับนะเก็บข้าวของนะครับสามสิบห้าเตรียมตัวขึ้นรถเลยนะครับ สามสิบห้าเตรียมตัวขึ้นรถเลยนะครับ
โอเค สวัสดีค่ะ กลับบ้านนะกลับบ้าน
เตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ ธงมือ
ฮะ
ธงมือลูกเสือเนตรนารีธงเขียวนะครับ
ฮะ
เอามาคืนเลยนะครับเตรียมตัว
เอากลับบ้านเลยของเราเดี๋ยวหาย
สามสิบห้าขึ้นรถเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับนะแม่ครัวที่ทำกับข้าวให้กินนะครับ นะ วันนี้ยังไม่ได้กินเลย
มาสิมาสิ
เดี๋ยวจะไปกินนะครับนะขอบคุณมากนะครับ
หนึ่งสองสามโอเคสาม
ขอบคุณ นะครับ ผู้สอนลูกเสือทุกท่านนะครับนะ
โอเค
ขอบคุณนะครับกองลูกเสือบันเทิงนะครับนะ ได้ต้อนรับแต่เช้าเลย
นักเรียนเอากลับไปเลยกระทงกระทะอะไรนะ
นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่
เฮ้ยกระเป๋าครูไปไหนวะเอาอยู่นี่
ช่วยเหลือกองให้ลูกเสือโรงเรียนไทยราษฎร์คีรีนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็พังก็ถูกแล้ว ใช่ค่ะ แต่อะไรที่เอากลับบ้านก็เอากลับได้เลยนะ อ่าไปให้ครูโย เออ เอาไปทำบุญเอาไปทำบุญ
นะครับเราจะได้ฟังต่อ